นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเดินทางไปร่วมประชุมที่ชั้น 2 สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศหรือ TDRI ตั้งอยู่ในพื้นที่สำนักงานเขตวังทองหลางภายหลังจบการประชุมนายชัชชาติได้ให้สัมภาษณ์ โดยนายชัชชาติได้ตอบคำถามสื่อถึงการเข้าประชุมสบคชุดใหญ่ร่วมกับทางรัฐบาลโดยคาดว่าจะได้มีการพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้หากพบพลเอกประยุทธ์จะฝากประเด็นอะไรไหมนายชัชชาติกล่าวว่าไม่ได้มีอะไรเรามีการประชุมสบคถ้าท่านมีให้แจ้งอะไรก็คงพยายามเรียนตอบไปตามที่ท่านถามแต่ตนไม่ได้มีการเตรียมประเด็นอะไรเราเป็นผู้น้อยเป็นแค่ผู้ว่าฯกทมท่านเป็นหัวหน้าของประเทศก็ต้องแล้วแต่ท่านแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้เจอ ส่วนเตรียมเรื่องใดไปเสนอตื่นเต้นหรือไม่นายชัชชาติกล่าวว่าตื่นเต้นดิไปประชุมหนแรกไม่เคยเข้าทำเนียบตั้งนานแล้ว 7-8 ปีแล้วมั้ง